เขาจะกรอบแล้วก็ฉ่ำมากนะครับ เหมาะสำหรับตำส้มตำเลยนะครับ แต่ประมาณเนี้ยเนื้อเขาก็ยังยังถือว่าแน่นแล้วก็ หวานนิดหน่อย ถือว่ากำลังพอดีอร่อยทานได้ นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ สาย ก้านม่วงต้นเตี้ยนะครับ เป็นแขกนวลเหมือนกัน แต่ต้นเขาจะเตี้ยนะครับ เขาจะเนื้อสีส้มตำส้มตำได้ แล้วก็ ทานสุกได้นะครับ อร่อย สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่ามะละกอยักษ์เนี่ยทานสุกรสชาติเป็นยังไง อร่อยไหมนะครับผม เป็นลูกที่ผมเก็บเป็น เมล็ดนะครับ เอาไว้ปลูกต่อรุ่นต่อไปนะครับ เป็น ดอก กระเทยนะครับเขาจะลูกใหญ่ยาวแบบนี้นะครับ เป็น ต้นพันธุ์ที่ผมเก็บมานะครับ ซึ่ง รสชาตินะครับเขาจะ จืดนะครับ ไม่หวานมากนะครับ ทานสุกจะไม่อร่อยนะครับผมแต่ เรื่อง ตำส้มตำเนี่ยบอกเลยว่ากรอบมากๆนะครับผมเป็นมะละกอที่ลูกใหญ่ยักษ์ยาวนะครับผม ก็ที่สวนปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ ก็ จนมาถึงผมก็ปลูกมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วแหละนะครับผม คือตรงนี้เป็นเหมาะสำหรับตำส้มตำโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงเขาดูนะครับ ในลูกหำๆแบบนี้นะครับ ลูกลูกแต้มเขาเรียกว่าลูกแต้มนะครับ เขาจะกรอบมากๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ นี่ฮะ นะครับ เขาจะ ลูกหามเนี่ยจะกรอบมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู ถ้าใครจะทานนะครับ ก็แนะนำให้ประมาณ ลูกแต้มนี่แหละครับ เขาจะกรอบอร่อย ถ้าไปตำส้มตำเนี่ยขนาดเนี้ย กำลังพอดีนะครับกำลังพอดี นะครับ เมล็ดจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ฟังเสียงดู นะฮะ เขาจะกรอบแล้วก็ฉ่ำมากนะครับ เหมาะสำหรับ ตำส้มตำเลยนะครับ นะครับ จะกรอบมากๆ ถ้า ลูกสุกมากนะครับ เขาเนื้อเขาจะเละ นะครับ เนื้อเขาจะออกสีส้ม จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมชิมลูกสุกให้ดู โอ้ย เขาจะติดหวานเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่หวานมาก เนื้อประมาณนี้จะพอดีนะครับ สำหรับคนไม่ทานหวาน เขาจะไม่ เนื้อเขาจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ ถ้าสุกมากกว่านี้ เนื้อเขาจะเละเลยนะครับ แต่ประมาณนี้เนื้อเขาก็ยังยังถือว่าแน่น แล้วก็ หวานนิดหน่อย ถือว่ากำลังพอดีอร่อยทานได้ นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ ก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยเวลาสุกมาก เขาก็จะหวานมาก เนื้อเขาก็ยังแน่นอยู่ เนื้อไม่เละนะครับ แต่พันธุ์แขกนวลศรีสะเกษเนี่ยสุกมาก เนื้อเขาจะเละ แต่ถ้าทานสุกก็จะทานประมาณนี้นะครับ คือไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ สุกเหลืองทั้งลูกนะครับ แล้วก็ อีกสองสายพันธุ์ที่ทางสวนปลูกก็จะเป็น ก้านม่วงต้นเตี้ยนะครับ เป็นแขกนวลเหมือนกัน แต่ต้นเขาจะเตี้ยนะครับ เขาจะเนื้อสีส้มตำส้มตำได้ แล้วก็ ทานสุกได้นะครับ อร่อย แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งพันธุ์โกโก้ ก้านสีม่วงนะครับ ก็ตำส้มตำได้ แล้วก็ทานสุกนี่แบบผมว่าใกล้เคียงกับฮอลแลนด์ที่สุดแล้ว ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมกำลังเก็บเมล็ดนะครับ ปลูกมาสองรุ่นแล้วแหละนะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ทู in วัน ตำส้มตำได้ ทานสุกได้ แต่พันธุ์แขกนวลศรีสะเกษนะครับ ทานสุก นะครับได้นะครับ แต่เขาจะไม่หวานเท่ากับ สายพันธุ์ฮอลแลนด์พันธุ์โกโก้นะครับ ก็จะเป็นประมาณเท่านี้ครับ หลายคน ตอบข้อสงสัยนะครับ พันธุ์นี้มะละกอยักษ์เหมาะสำหรับตำส้มตำดีที่สุดนะครับ ลูกเดียวก็สามารถกินได้ทั้งบ้าน หรือจะตำ ไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ทานได้หลายวันนะครับ แต่ใครที่ชอบแบบ หามๆกรอบ อมหวานเล็กน้อยนะครับ ก็จะตำนะครับ ลูกประมาณนี้นะครับ ลูก ติดแต้มเล็กน้อยนะครับ เอามาตำส้มตำนี้จะกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ ผมก็ ส่วนยายหนูก็จะมาประมาณเท่านี้นะครับ ยังไง ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็ คลิปหน้าจะมีอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการทำเกษตรหลายๆอย่าง ทำเกษตรแบบผสมผสาน มาแบ่งปันนะครับ มีหลายๆเรื่องที่อยู่ในสวนยายหนูที่ผมจะถ่ายทอด แล้วก็แบ่งปันการทำเกษตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ แปด ไร่นะครับ ก็ ปลูกพืชมากกว่า สองร้อย ชนิดนะครับ ผมมีปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางนะครับ แล้วก็ ปลูกป่านะครับ ผมก็ จะ เป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบแบบสายเกษตรแบบผสมผสานเป็นวิถีเกษตรแบบยั่งยืนนะครับ ผมยังไงขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ